สวัสดีค่ะ พบกับ onny channel อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่กับวง blackpink ค่ะ ออนได้รวบรวม top คอมเมนต์ของชาวโลกนะคะ ที่มีต่อ เอ็ม วี เพลง Shut Down นะคะ เพลง Shut Down เนี่ย ปล่อยเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันยี่สิบสอง นี่ค่ะทุกคน ห้า ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะคะ ยอดดูอยู่ที่ สิบแปด ล้านค่ะทุกคน ความคิดเห็นมากกว่า สามแสน รายการแล้วนะคะ ส่วนยอดไลค์อยู่ที่ สองจุดสี่ ล้านแล้วค่ะทุกคน แค่ ห้า ชั่วโมงเท่านั้นเอง เอาเป็นว่าไปดูคอมเมนต์แรกกันเลยดีกว่านะคะ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับเพลงเพลงนี้ค่ะ ไม่ได้คาดหวังสิ่งนี้ ชอบวิดีโออ้างอิง blackpink ไม่เคยทำให้ผิดหวัง เพลงนี้ติดหูมาก ชอบท่าเต้นและความหมายเพลง ชอบ blackpink รักพี่ blackpink มาก พวกเขาไม่เคยทำให้เราผิดหวัง กับเพลงของพวกเขา พวกเขานำศิลปะมาให้เราเสมอเหล่าควีนกลับมาพร้อมการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ครั้งที่สอง พร้อมกับผลงานชิ้นเอกอีกชิ้น พวกเขามักจะหาวิธีทำให้ฉันประหลาดใจ เพลงนี้ยอดเยี่ยมมาก ฉันชอบจริงๆฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่า blackpink จะกลับมาแล้ว และนี่คืออัลบั้มที่สองของพวกเขา นี่เป็นงานใหญ่ เราจะสนับสนุนคุณอย่างแน่นอน blackpink Go!
ฉันรักสิ่งนั้น blackpink ไม่เคยทำให้ผิดหวัง
ลิซ่ายังอินเทรนด์อยู่ เพราะสวย ร้องแรปได้ นางแบบได้ เต้นได้ มีความสามารถหลากหลาย เป็นทุกอย่างที่เราต้องการ และลิซ่าตลอดไป
เป็นเพลงที่เหมาะกับเธอ มีศักยภาพที่จะดังระดับโลกได้
blackpink ในพื้นที่ของคุณ พระเจ้า ทุกอย่างคือศิลปะ พวกเขานำยุคที่ยอดเยี่ยม และอัลบั้มใหม่มาให้เรา พวกเขาทั้งหมดโดดเด่น ฉันรัก blackpink และงานทั้งหมดที่พวกเขาทำ ปกติฉันไม่ค่อยฟังเพลงของพวกเขา แต่ฉันคิดว่านี่เป็นเพลงที่ดีที่สุดที่ blackpink เคยปล่อยออกมา ทุกอย่างเกี่ยวกับมันช่างน่าอัศจรรย์หวัดดีจ้าสาวๆ ฉันไม่คิดว่าฉันจะเคยเห็นที่เจ๋งกว่าใครๆ ผู้หญิงที่ดีที่สุดในโลกเหล่านี้ ฉันไม่คิดว่าเราจะสวยได้ขนาดนี้ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกัน ในช่วงรอบประถมทัศน์ พวกเขาทำให้ฉันรู้สึกมีชีวิตชีวาจริงๆ พวกเขามีพลังงานที่ไม่มีใครเทียบได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ดีที่สุด ฉันไม่ใช่บลิงค์ ฉันเป็นโมอา แต่ฉันชอบเพลงนี้มาก ฉันชอบเสียงร้องในระหว่างการร้อง และได้เห็นความคล้ายคลึงกันของฉากในมิวสิกวิดีโอเก่าๆของพวกเขา ซึ่งฉันคิดว่าค่อนข้างเท่ จะสตรีมเรื่องนี้แน่นอน พวกเขาคาดสิ่งนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อพวกเขาสร้างทุกส่วนที่เป็นสัญลักษณ์ของ เอ็ม วี ของพวกเขา เหล่าราชินีกลับมาพร้อมผลงานชิ้นเอกอีกชิ้น พวกเขามักจะหาวิธีทำให้ฉันประหลาดใจ เพลงนี้ยอดเยี่ยมมาก ฉันชอบและสนับสนุนพวกเขามาก เรารักคุณ blackpink
ติดเพลงนี้แล้ว ต่างจากที่เคยทำมาอย่างสิ้นเชิง ข้อมูลอ้างอิงในคลิปก็สมบูรณ์แบบ พระเจ้าของฉัน เพลงที่น่าจับตามอง เขาทิ้งฉันไว้กับพื้น มิวสิกวิดีโอนี้สุดยอดมาก พวกเขาฆ่ามันอีกครั้ง
วาย จี ทำได้ดีมากในการมอบตำแหน่งศูนย์กลางให้กับทุกคน และแบ่งท่อนร้องที่ยุติธรรม และฉันชอบกลิ่นอายของเพลงมาก เที่ยวบินเป็นสิ่งที่ดีมาก blackpink ไม่เคยทำให้ผิดหวัง นี่คือศิลปะ ฉันรักมันและคุ้มค่าแก่การรอคอย ชอบสิ่งนี้อย่างแน่นอน ในฐานะที่เป็นบลิงค์ ฉันรู้สึกมีความสุขมาก อ่า ทุกอย่างน่าทึ่ง นี่อาจเป็นเพลง blackpink ที่ฉันโปรดปรานตลอดกาล ฉันรักผู้หญิงเหล่านี้มาก ฉันภูมิใจที่ได้เป็นบลิงค์ ฉันหวังว่าควีนจะปล่อยคัมแบ็กให้พวกเรามากกว่านี้ รักเธอ blackpink
เพลงน่ารักเกินคาด blackpink ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ฉันชอบที่ฉากและสุนทรียศาสตร์จาก เอ็ม วี ก่อนหน้าของพวกเขาถูกรวมไว้ที่นี่เป็นอย่างดี
ฉันรักมัน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าแตกต่างไปจากที่พวกเขาเคยปล่อยมาก่อนหน้านี้ ทั้งจังหวะ ภาพ ท่าเต้น ทุกอย่างเป็นศิลปะ ชอบมันมาก ความจริงที่ว่าพวกเขากำลังดูถูกคนที่วิพากษ์วิจารณ์พวกเขาคือ สเลย์ เพลงนี้แตกต่างจากเพลงอื่นๆของพวกเขามาก รักมัน หมกมุ่น กดปุ่มรีเพลย์ต่อเนื่อง รักนะสาวๆ
ฉันขอให้คุณประสบความสำเร็จ ราชินี blackpink ของฉัน ชอบเพลงและท่าเต้น ทำได้ดีมาก สาวๆ ไม่เคยทำให้ผิดหวังเช่นเคย
ชอบทุกการติดต่อกลับนี่เป็นเพลงที่มีเอกลักษณ์ที่สุดที่พวกเขาเคยแสดงออกมา ในความเห็นที่ต่ำต้อยของฉัน ชอบความมั่นใจที่พวกเขาพัฒนาขึ้นตลอดหลายปีที่ผ่านมา รู้สึกซาบซึ้งจริงๆที่เห็นจีซูมีเวลาอยู่หน้าจอและแรปมากขึ้น ถ่ายวิดีโอ ชุด แต่งหน้า ท่าเต้น บรรเลง การขับร้องจากพวกเขาทั้งหมด พวกเขาปิดตัวเองลง หมกมุ่น
มีเพลงอื่นๆ อ้างอิงมากมาย ที่เป็นเพลงที่ติดหู ชอบมาก
บลิงตามกระแสสี่คนที่น่าทึ่งเหล่านี้สมควรได้รับ พวกเขาพยายามอย่างหนักทุกอย่างที่พวกเขาทำเพื่อเรา ขอคืนความโปรดปราน
blackpink ในพื้นที่ของคุณและทุกสิ่งที่ฉันต้องการ
แม่ นี่มันแค่ผลงานชิ้นเอก ไม่มีคำพูด ทุกอย่างใน เอ็ม วี นี่สว่างไสว
เอ็ม วี เป๊ะมาก ติดแล้ว ฟังเกินหกรอบแล้ว สมบูรณ์แบบ ฉันรักคุณมาก blackpink พวกเขาไม่เคยทำให้เราผิดหวังกับเพลงของพวกเขา พวกเขานำศิลปะมาให้เราเสมอ
เพิ่งกลับจากโรงเรียนและนี่คือสิ่งที่ฉันจะได้เห็นหลังจากพอใจมากและแสดงออกในทางของ blackpink อย่างแน่นอน รักคุณสาวๆ กระพริบสตรีม นี่อาจเป็นเพลง blackpink ที่ฉันโปรดปรานตลอดกาล ฉันรักผู้หญิงเหล่านี้มาก เสียง ฉันภูมิใจที่ได้เป็นบลิงค์ ฉันหวังว่าควีนจะปล่อยคัมแบ็กให้พวกเรามากกว่านี้ รักเธอ blackpink
แรปเปอร์ของจีซูและโรสประหลาดใจมาก เจนนี่และลิซ่าก็งดงามเช่นเคย blackpink ในพื้นที่ของคุณ จะเป็นไอคอนของวงการเคป๊อปตลอดไป เสียงของจีซูในคอรัสเข้ากับผู้ชายมาก พวกเขาล็อกเสมอ ดีมากเลย ภูมิใจในตัวสาวๆ
ไม่ comeback เพราะเราไม่เคยจากไป ชอบท่อนนี้ของเพลงนี้ เพลงของ blackpink นั้นดีเมื่อคุณได้ยินพวกเขาครั้งแรก แต่ดูเหมือนว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคุณฟังพวกเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงร้องของจีซูและโรสนั้นสมบูรณ์แบบมาก ท่วงทำนองเข้มข้นมาก แล้วแรปของเจนนี่กับลิซ่าล่ะ มันน่าทึ่ง ไม่ต้องพูดถึงจังหวะและหน้าตาของ เอ็ม วี เลย สุดยอด เป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบ ภูมิใจในตัวคุณ สวยงาม ยอดเยี่ยม เอ็ม ดี เอส อ้างอิงบีทเสียงร้อง เจนนี่กับลิซ่านั้นแรปอะไร เอ็ม ดี เอส มีอะไรให้ดูมากมาย แต่ฉันทำไม่ได้เพราะฉันติดอยู่กับความสมบูรณ์แบบของคิมจีซู และความงามของโรเซ่ blackpink คือการปฏิวัติ
เพลงนี้ฟังจากควีนลิซ่าสุดแสนจะผ่อนคลาย
อย่างที่เราคาดไว้ blackpink ไม่เคยทำให้เราผิดหวัง Long Live blackpink ในที่สุด ฉันรักทุกอย่างทั้งการแต่งตัว การแรป การแสดงบนเวที และภาพจริงไม่ต้องสงสัยเลย blackpink กลืนกิน blackpink ในพื้นที่ของคุณ Choreography เพลงนี้ติดหูมาก และชอบ Choreography มากเลย ยอดเยี่ยม คลิปนี้เป๊ะมาก พวกคุณเป๊ะมาก โยกเยกตลอดเลยสาวๆ โอ้ยสวย ชุดเหลือเชื่อ สาวสวยดุร้ายทุกอย่าง blackpink กลับมาพร้อมกับทุกสิ่ง
นี่คือทุกอย่าง เสียงร้อง เนื้อเพลง และภาพ
ตอนนี้จีซูมีที่ของเธอแล้ว ตัวเธอเองและทุกอย่างที่เหมาะกับเธอ เธอทำให้ใจฉันเต้นแรงเสมอ ฉันดีใจที่ในที่สุดการพัฒนาอย่างรวดเร็วก็เกิดขึ้น
ฉันชอบคลิปนี้และเพลงนี้ นับไม่ถ้วนว่าดู เอ็ม วี นี้กี่ครั้ง ฉันชอบมัน
ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะได้เห็นสิ่งนี้ ฉันรักคุณสาวๆ คุณทำได้ดีมาก คุณสมควรได้รับทุกอย่างและอีกมากมาย ฉันชอบแต่ละช็อตของพวกเขาเป็นส่วนผสมของฉากจาก เอ็ม วี ทั้งหมดของพวกเขา สุดยอด เอ็ม วี เอส ในหนึ่งเดียวบวกกับอิทธิพลคลาสสิกทำให้เพลงแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ขี้เกียจเอาใหม่ ฉันชอบที่พวกเขาได้รับความมั่นใจตลอดหลายปีที่ผ่านมา และตัวตนของพวกเขาในฐานะกลุ่มและในฐานะปัจเจกก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาไม่เคยหยุดพัฒนาและดีขึ้นเรื่อยๆ
blackpink ไม่เคยทำให้ผิดหวัง เราไปถึง หนึ่งร้อย ล้านใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง blackpink คือการปฏิวัติ